สำนักงานคลังจังหวัดลำปางขอเสนอ รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดลำปาง ประจำเดือนสิงหาคม 2568 เศรษฐกิจจังหวัดลำปางในเดือนสิงหาคม 2568 โดยรวมขยายตัวร้อยละ 7.6 เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน ขยายตัวในอัตราที่ลดลงจากเดือนก่อน ที่ขยายตัวร้อยละ 8.9 สะท้อนจากเครื่องชี้เศรษฐกิจด้านการผลิตและด้านการใช้จ่าย เศรษฐกิจด้านการผลิต ขยายตัวร้อยละ 11.8 เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน สะท้อนจากดัชนีภาคบริการ ขยายตัวร้อยละ 14.4 พิจารณาจากภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดอสังหาริมทรัพย์ หมวดขายส่งขายปลีก และภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรมและภัตตาคาร ที่ขยายตัวเพิ่มขึ้น เนื่องจากหน่วยงานภาครัฐ มีการจัดประชุมและสัมมนาช่วงใกล้สิ้นปีงบประมาณ ส่งผลให้โรงแรมและสถานที่จัดประชุมสัมมนา มีอัตราการเข้าพัก และการใช้บริการเพิ่มสูงขึ้น รวมทั้งได้รับแรงหนุนจากการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลำปาง ส่งผลให้มีจำนวนผู้เข้าพัก และจำนวนผู้เยี่ยมเยียนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นอีกปัจจัยที่ช่วยดึงเม็ดเงิน และการกระตุ้นการใช้จ่ายในจังหวัดลำปาง ภาคอุตสาหกรรม ขยายตัวร้อยละ 9.0 สะท้อนจากข้อมูลภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดอุตสาหกรรมขยายตัว โดยเฉพาะในหมวดปูนซีเมนต์ ผลิตภัณฑ์ซีเมนต์ จากความต้องการใช้ในโครงการก่อสร้างพื้นฐาน และด้านสาธารณูปโภคของภาครัฐและภาคเอกชนเพิ่มขึ้น สอดคล้องกับพื้นที่ได้รับอนุญาตก่อสร้างรวม และยอดขายวัสดุและอุปกรณ์การก่อสร้างเพิ่มขึ้น ด้านปริมาณการผลิตกระแสไฟฟ้าขยายตัวเพิ่มขึ้นเช่นกัน ภาคเกษตรกรรม ขยายตัวร้อยละ 2.4 จากปริมาณผลผลิตสับปะรด ที่เกษตรกรยังคงมีการเก็บเกี่ยวอยู่เพียงเล็กน้อย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสับปะรดสดที่จำหน่ายในตลาดผู้บริโภคท้องถิ่นเป็นหลัก ด้านปศุสัตว์ มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นจากจำนวนโคและสุกร จากความต้องการบริโภคเพิ่มขึ้น ทำให้ปริมาณการจำหน่ายในตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้น ประกอบกับผู้ประกอบการมีการบริหารจัดการฟาร์มที่ได้มาตรฐาน และการดูแลเฝ้าระวังโรคระบาดได้ดี เศรษฐกิจด้านการใช้จ่าย ขยายตัวร้อยละ 0.3 เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน จากการบริโภคภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ 6.2 สะท้อนจากภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้รวมขยายตัว ในหมวดโรงแรมภัตตาคาร หมวดอุตสาหกรรม และหมวดขายส่งขายปลีก ตามการบริโภคที่เกี่ยวเนื่องกับภาคการบริการ และสินค้าอุปโภคบริโภคที่ปรับดีขึ้น รวมทั้งจำหน่ายรถจักรยานยนต์ที่จดทะเบียนใหม่ที่ขยายตัวเพิ่มขึ้น จากรายได้ประชาชนที่ปรับตัวดีขึ้น ประกอบกับรถจักรยานยนต์มีต้นทุนต่ำ ประหยัดน้ำมันและคล่องตัว การลงทุนภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ 10.3 สะท้อนจากจำนวนรถยนต์พาณิชย์ที่จดทะเบียนใหม่เพิ่มขึ้น ตามความต้องการใช้รถเพื่อการขนส่งสินค้า และการให้บริการที่ขยายตัวต่อเนื่อง สอดคล้องกับการฟื้นตัวของภาคการค้า การท่องเที่ยว และการลงทุนในภาคธุรกิจ ด้านพื้นที่ได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างรวมขยายตัว ตามความต้องการที่อยู่อาศัยที่เพิ่มขึ้น และโครงการก่อสร้างสาธารณูปโภค และโครงการก่อสร้างพื้นฐานของภาครัฐ และภาคเอกชนช่วยสนับสนุนในพื้นที่ขออนุญาตก่อสร้างโดยรวมเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ยอดขายวัสดุก่อสร้าง และอุปกรณ์การก่อสร้างเพิ่มขึ้น การใช้จ่ายภาครัฐ หดตัวร้อยละ 0.9 จากการใช้จ่ายงบประมาณ งบประจำ และงบลงทุน เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน ที่มีการเร่งรัดการเบิกจ่ายช่วงท้ายปีงบประมาณ ด้านรายได้เกษตรกร ขยายตัวร้อยละ 8.2 เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน ตามปริมาณผลผลิตเริ่มลดลง จากการเข้าสู่ช่วงท้ายฤดูกาล ส่งผลให้ราคาสินค้าขยับตัวขึ้นเล็กน้อย เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปลดลงร้อยละ -0.7 เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน โดยมีปัจจัยสำคัญจากการลดลงของราคาสินค้าในกลุ่มอาหารสด โดยเฉพาะผักสดผลไม้สดและไข่ไก่ เนื่องจากอุปทานในตลาดเพิ่มขึ้น สำหรับกลุ่มพลังงานลดลงจากราคาน้ำมันเชื้อเพลิง ตามสถานการณ์ราคาพลังงานในตลาดโลก และค่ากระแสไฟฟ้า จากมาตรการช่วยเหลือลดค่าครองชีพของภาครัฐ ที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ด้านการจ้างงาน ขยายตัวร้อยละ 1.6 เมื่อเทียบจากช่วงเดือนเดียวกันกับปีก่อน โดยภาครวมทยอยฟื้นตัว ตามภาวะเศรษฐกิจ และความต้องการใช้แรงงานในทุกภาคการผลิต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัด สำนักงานคลังจังหวัดลำปาง โทรศัพท์ 054-265-031-2 ต่อ 25131 ถึง 25135 หรือช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้ สวัสดีค่ะ